วันบ่ายวันที่พระสารีบุตรบรุอรหัตผลนั่นเองพระศาสดารับสั่งให้ประชุมสงฆ์ณเวรุวันมหาวิหารทรงประธานตำแหน่งอัครสาวกแก่ท่านทั้งสองคือให้พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวาพระโมคคลานะเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายแล้วทรงแสดงพระโอวาทปฏิโมกค,คือพระโอวาทอันเป็นหลักสำคัญมีในดังนี้หนึ่ง ความอดทนอันเป็นตบะอย่างยิ่งนั้นคือความอดกลั้นต่ออารมณ์อันยั่วยวนให้โลภโกรธหลงท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวสรรเสริญพระนิพพานว่าเป็นบรมธรรมผู้ที่ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่สมควรเป็นบรรพชิตหรือสมมณะ 2. การไม่ทำบาปทั้งปวง 1. การสร้างกุศลให้พรั่งพร้อมหนึ่งการชำระจิตของตนให้ผงแผ้วหนึ่ง สามประการนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย 3. การไม่กล่าวร้ายแก่ใครๆการไม่เบียดเบียนเค้นฆ่าใครๆการสำรวมระวังด้วยดีในระเบียบวินยัยความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารการอยู่ในที่สง,งัดการประกอบเนือง,งซึ่งความเพียรทางจิตทั้งหกประการนี้ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย รูก่อนพราดาคนส่วนมากเข้าใจว่าเรื่องที่จะต้องอดทนคือเรื่องอันไม่เป็นที่พอใจหรืออนิจจาลมเท่านั้นแต่ตามความเป็นจริงแล้วบุคคลผู้ต้องการความดีให้แก่ชีวิตจะต้องอดทนทั้งสองอย่างคือทั้งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาบุคคลที่อดทนต่ออารมณ์อันไม่น่าปรารถนาได้เช่นอดทนต่อคำด่าว่าเสียสีได้นับว่าน่าสรรเสริญ แต่บุคคลที่อดทนต่ออารมณ์ที่น่าปรารถนาเช่นลาบยศและเสียงสรรเสริญได้คือไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจยั่วยวนของสิ่งเหล่านั้นยิ่งน่าสรรเสริญขึ้นไปอีกเพราะทำได้ยากกว่าอารมณ์อันไม่น่าปรารถนาทำคนให้เสียได้เหมือนกันถ้าไม่อดทนพอแต่ถ้าเขามีความอดทนต่ออารมณ์นั้นเพียงพอมันก็จะกลายเป็นยาขมที่ช่วยทำลายโรคได้ คือก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตได้ส่วนอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าเพลิดเพลินยั่วยวนใจได้ทำให้มนุษย์ผู้หลงไหลเสียคนมามากต่อมากแล้วเพราะอดกลั้นได้ยากมนุษย์ผู้นั้นจะกลับตัวเป็นคนดีได้อีกทีหนึ่งก็ต่อเมื่ออารมณ์หรือสภาพแวดล้อมอันยั่วยวนใจนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วและเขาได้กระทบกระทั่งรับอนิจฐารมอย่างจัง หมือนเผชิญหน้ากับควายป่าที่ดุร้ายตัวอย่างผู้มีอำนาจเมื่อสูญเสียอำนาจแล้วจึงได้รู้จักสัจธรรมบรรดาสิ่งยั่วยวนใจทั้งหลาย อำนาจนับเป็นสิ่งยั่วยวนใจที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งซึ่งใครมีเข้าแล้วมักหลงไหลมัวเมาอยู่ในอำนาจนั้นจนปัญญาจักสุมืดมนลงให้เห็นดำเป็นขาวเห็นผิดเป็นชอบแล้วประกอบกรรมหนักด้วยอำนาจที่มีอยู่นั้นจนต้องประสบชะตากรรมมีวิบากอันเผ็ดร้อนเมื่อนั้นแหละจึงจะรู้สึกตัวแต่มักสายเสียแล้ว เรื่องทำนองนี้มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เนืองเนืองอำนาจอาจทำให้คนที่เคยดีเสียไปได้ไม่ต้องกล่าวถึงคนที่ชั่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ระวังต้องมีตีติดขาขันติดดังกล่าวมาความงามของสตรีเป็นสิ่งยั่วยวนใจสำหรับบุรุษอย่างยิ่งประการหนึ่งบุรุษผู้ไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความงามของสตรีจึงเป็นบุรุษอาชาในหาได้ยาก คนเช่นนั้นแม้เทวดาก็ชมพรหมก็สรรเสริญความงามของสตรีได้เคยฆ่าบุรุษผู้ทรงศักดิ์มามากต่อมากแล้วดูก่อนท่านผู้แสวงสัจจะความอดทนนั้นเป็นอาภรณ์ของนักพรตเป็นตบะของผู้ต้องการบำเพ็ญตบะแม้นักพรตผู้เริงแรงด้วยตบะมีชื่อกระชอนก็เคยพ่ายแพ้ต่อความงามและความยั่วยวนของสตรีมามากนักแล้วเช่นกัน ทางปลอดภัยแท้จริงของนักพรตก็คือไม่คุ้นเคยด้วยชักสะพานเสียคือไม่สนิทสนมด้วยสตรีดูก่รพราดาในตอนที่สามแห่งพระโอวาทปฏิโมกนั้นดูเหมือนพระบรมศาสดาจะทรงมุ่งแสดงคุณสมบัติของผู้เผยแพร่พระพุทธศาสนาว่าต้องไม่ก้าวร้าวไม่เบียดเบียนมีระเบียบวิน,นัยดีไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องสแสวงหาความสงบ และทำความเพียรทางจิตคือสมะถะวิปัสนาอยู่เสมอไม่ทอดทุระในอธิจิตตสิกขาคุณสมบัติดังกล่าวมาผู้เผยแผ่ศาสนาควรคำนึงอยู่เป็นนิดและควรบำเพ็ญให้เกิดขึ้นในตนอันหนึ่งผู้มีหน้าที่เผยแผ่ศาสนาไม่ควรคิดแต่จะเผยแผ่ศาสนาหรือหลักธรรมให้แก่ผู้อื่นอย่างเดียวแต่ควรเผยแผ่ศาสนาให้แก่ตนเองด้วย คือไม่ควรมุ่งแต่สอนผู้อื่นเท่านั้นแต่ควรสอนตนเองให้ได้ด้วยวาจาที่พูดออกมาจึงจะไม่เป็นที่เย้ยหยันของใครๆสิ่งที่สอนมีลักษณะที่เรียกว่าบานออกมาจากข้างในคือมีความจริงใจใจมีความรู้สึกอย่างที่พูดนั้นจริงๆมีนักเผยแผ่ศาสนาอยู่ไม่น้อยที่สนใจฝึกฝนแต่วาทศิลป์กริยาท่าทางที่พูด ความหนักเบาของน้ำเสียงแต่การอบรมตนให้มีคุณธรรมสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มีความหนักแน่นมั่นคงนั้นพวกเขามักละเลยเสียอันที่จริงการทำได้อย่างที่สอนนั่นแหละคือยอดแห่งพุทธวิธีในการสอนบางทีไม่ต้องพูดด้วยซ้ำไปหรือพูดน้อยแต่ได้ผลมาก ในพุทธกาลมีพระเถระรูปหนึ่งใครๆเรียกท่านว่าเอกอุทานแปลว่าเทศสอนอยู่เรื่องเดียวท่านประจำอยู่ในป่าท่านเทศเทไรทั้งมนุษย์และเทวดาก็สาธุการกันสนันวันไหวต่อมามีพระธรรมกถึกผู้มีชื่อเสียงมากเรียนมากรู้มากมีสิทธิ์มากไปพักณสำนักของพระเอกอุทานเถระถึงวันอุโบสถ ท่านนิมนต์ให้พระธรรมกถึกนั้นเทศพระธรรมกถึกเทศนาอย่างวิจิตพิสดารพอจบลงไม่มีใครสักคนเดียวที่สาธุการเงียบกันไปหมดทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งนี้เพราะพระธรรมกถึกนั้นพูดได้อย่างเดียวส่วนพระเอกอุทานท่านทําได้อย่างที่ท่านพูดเรียบว่าบานออกมาจากข้างในให้รู้สึกทราบซึ้งกินใจผู้ฟังยิ่งนัก พูดน้อยแต่ได้ผลมากแต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าสิ่งใดที่ตนทำไม่ได้แล้วจะให้เลิกพูดเลิกสอนสิ่งนั้นเสียควรพูดและควรสอนอยู่นั่นเองเป็นทํานองว่านำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอระหันต์ทั้งหลายมาบอกเล่าเปิดเผยให้รู้กันท่านที่อุปนิสัยดีมีอินทรีย์แก่กล้าเมื่อฟังแล้วอาจทำได้อย่างพระอริยเจ้านั้น ตัวอย่างเคยมีมาแล้วพระกลุ่มหนึ่งประมาณ60รูปเรียนกรรมฐานในสำนักของพระาศาสดาแล้วเดินทางเข้าไปในป่าบำเพ็ญเพียรอยู่ได้อุบาสิกาคนหนึ่งเป็นอุปถัมพิกาถวายอาหารได้บอกกรรมฐานคือกายคตาสติภาวนาพิจารณากายซึ่งมีอาการ32มมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นอาทิให้เห็นว่าไม่งามโสโครก อุบาสิกาเรียนกรรมฐานแล้วไปพิจารณาได้สำเร็จอนาคามิผลเป็นพระอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่สในขณะที่ภิกษุผู้บอกกรรมฐานยังมิได้สำเร็จอะไรเลย ขอย้อนกล่าวถึงเรื่องที่พระาศาสดาทรงแต่งตั้งพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกต่อไปครั้งนั้นเมื่อพระาศาสดาทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ท่านทั้งสองแล้วภิกษุทั้งหลายพากันติเตียนพระพุทธองค์ว่าทรงประทานตำแหน่งโดยเห็นแก่หน้าไม่เป็นธรรมความจริงแล้วควรประธานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระัญญาโกณทัญญะ กับอีกรูปใดรูปหนึ่งในกลุ่มปัญจวัคคีเพราะท่านเหล่านั้นบวชก่อนและได้บรรลุธรรมก่อนถ้าไม่ประทานแก่ภิกษุปัญจวัคคีก็ควรประทานแก่ภิกษุกลุ่ม55รูปมีพระยาศะเป็นประมุขหรือมิฉะนั้นก็แก่ภิกษุกลุ่มพัทธวัคคีผู้สาเร็จมรรคผลณนะไร่ฝ่าถ้าไม่ประธานแก่พวกพัทธวคคีก็ควรประธานแก่ภิกษุปุราณชดินสามพี่น้อง มีท่านอุรุเวละกสปะเป็นต้นแต่พระศาสดาหาทรงทำอย่างนั้นไม่ทรงเห็นแก่หน้าประธานตำแหน่งอัครสา,าวกแก่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะผู้บวชใหม่เพียงไม่ถึงเดือนพระดาภิกษุผู้ติเตียนไม่รู้ความจริงที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของท่านเหล่านั้นมีพระบัญจวัีเป็นต้นไม่รู้โมโปนปณิธานของแต่ละท่านว่าได้บำเพ็ญบารมีมาอย่างไร พระสงค์สิ่งใดสูงสุดในชีวิตของตนพระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายตำานิติเตียนพระองค์เช่นนั้นจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราหาได้ให้ตําแหน่งเพราะเห็นแก่หน้าไม่แต่เราได้ให้ตําแหน่งที่ทุกคนปรารถนาแล้วเขาได้รับตําแหน่งที่เขาเคยทําบุญแล้วปรารถนาไว้นั่นเองภิกษุทั้งหลายในศาสนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า วิปสัสสีนับถอยหลังจากนี้ไป91กับโกนธัญญะเกิดเป็นกุฎุมพีผู้หนึ่งชื่อจุลการได้ปลูกไร่ข้าวสาลีไว้มากวันหนึ่งได้ฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้องต้นหนึ่งแล้วชิมดูรู้สึกรสอร่อยจึงขอแรงเพื่อนบ้านให้ช่วยกันฉีกรวงข้าวสาลีที่กำลังท้องนั้นให้เคี่วด้วยน้ำนมจนข้นแล้วปรุงด้วยเนยใสน้ำผึ้งและน้ำตากลกรวด แล้วถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าวิปัสสีนั้นเป็นประมุกแล้วตั้งความปรารถนาขอบรรลุธรรมก่อนผู้อื่นในอนาคตการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาว่าขอจงเป็นอย่างนั้นเถิดเมื่อถึงหน้าเข้าเมาได้ถวายทานอันเลิศด้วยเข้าเมาหน้าเก็บเกี่ยวก็ได้ถวายทานในฤด,ดูเก็บเกี่ยว ยิ่งเขาทำบุญมากทรัพส,สมบัติของเขายิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ภิกษุทั้งหลายทำย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรมทำที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ข้อนี้เป็นอนิสงค์แห่งการประพฤติธรรมตั้งอยู่ในธรรมอันหนึ่งผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปทุขติไม่ตกต่ำ แม้ในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตระเขาถวายมหาทานเจ็ดวันแล้วหมอบลงแท่พระยุคลบาทของพระาศาสดาพระองค์นั้นแล้วตั้งความปรารถนาเพื่อบรุธรรมอันเลิศก่อนผู้อื่นภิกษุทั้งหลายอัญญากณทัญญะได้รับผลที่ตนปรารถนาแล้วณบัดนี้พระราดาพระตถาคตเจ้าทรงยืนยันอย่างมั่นคงอยู่เสมอว่า รมนั่นแหละย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติธรรมทมนำความสุขมาให้แต่ศาสนิกจํานวนไม่น้อยไม่ไว้ใจธรรมกลางแครงสงสัยในธรรมว่าจะให้ความสุขจริงหรือประพฤติแล้วได้อะไรความจริงเมื่อเขาประพฤติธรรมก็ได้ธรรมนั่นเองเมื่อได้ธรรมแล้วการได้อย่างอื่นก็ตามมาทำนั่นแหละเป็นผู้อํานวยสิ่งต่างๆให้ ถ้าเขาเสื่อมจากธรรมก็จะเสื่อมหมดทุกอย่างบุคคลที่ทำหน้าที่ของตนดีที่สุดชื่อว่าได้ประพฤติธรรมแต่ต้องเป็นหน้าที่อันประกอบด้วยธรรมหน้าที่อันประกอบด้วยธรรมนั่นแหละจะอำนวยลาบยศสรนเสริญและสุขสวัสดีให้แก่เขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้ามนุษย์เรามีหน้าที่หลายอย่างคนที่ดีที่สุดคือผู้ที่ทำหน้าที่ของตนได้ดีที่สุดครบถ้วนที่สุด และถูกต้องที่สุดผู้ปกครองหรือผู้นำมวลชนจะต้องปกครองโดยธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าพระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้ทรงธรรมภิกษุรูปหนึ่งทูลถามขึ้นว่าก็อะไรเล่าเป็นราชาของพระเจ้าจักรพรรดนั้นพระตถาคตเจ้าตรัสตอบว่ารำอย่างไรเล่า เป็นราชาของพระเจ้าจักรพรรดนั้นดูก่อนภิกษุพระเจ้าจักรพรรดิเป็นธรรมราชาย่อมทรงอาศัยธรรมสการะธรรมเคารพธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตรามีธรรมเป็นใหญ่ย่อมทรงดําเนินกิจการต่างๆไปโดยธรรมดูก่อนภิกษุแม้เราตถาคตก็เป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชา เราต้องอาศัยธรรมเขารบธรรมยำเกรงธรรมมีธรรมเป็นธงมีธรรมเป็นตราและมีธรรมเป็นใหญ่ดังนี้จึงพอกล่าวได้ว่าผู้เป็นใหญ่สูงสุดในโลกทั้งปวงคือธรรมบุคคลผู้เป็นใหญ่จะยิ่งใหญ่อยู่ได้ก็เฉพาะเมื่อดำรงตนอยู่ในธรรมอยู่ในร่มเงาของธรรมทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนหรือเป็นเครื่องมือแห่งธรรม ให้งานทุกสายเป็นทางเดินแห่งธรรมบุคคลผู้ยอมมอบตนให้แก่ธรรมให้ธรรมเป็นผู้นำทางชีวิตย่อมไม่เสื่อมมีแต่ความเจริญพระจอมุนีตรัสไว้ว่าบุคคลจะเป็นผู้เจริญก็รู้ได้ง่ายจะเป็นผู้เสื่อมก็รู้ได้ง่ายคือผู้รักธรรมเป็นผู้เจริญผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อมพราดาด้วยเหตุนี้ จึงควรทํางานและดําเนินชีวิตเพื่อเอาใจทรรไม่ใช่เพื่อเอาใจคนทั้งหลายซึ่งมีใจต่างกันถูกใจคนหนึ่งไม่ถูกใจอีกคนหนึ่งถูกใจกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ถูกใจอีกกลุ่มหนึ่งมีธรรมเป็นใจเดียวคือความถูกต้องเรามุ่งเอาธรรมมาธิปไตยเป็นทางดําเนินชีวิตเมื่อได้มอบตนให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของธรรมแล้วก็ไม่ต้องวิตกทุกขร้อนอะไรทั้งหมด ต้องการสิ่งใดธรรมะจะเป็นผู้มอบให้ลาบยศสรนเสริญสุขที่ได้มาโดยธรรมอันธรรมมอบให้แล้วจะเป็นสิ่งสงบเย็นไม่เร่าร้อนเหมือนลาบยศสันเสริญสุขที่ได้มาโดยอาธรรม อะไรคือที่พึ่งอันแท้จริงของบุคคลผู้เวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งความทยานอยากนี้ทำอย่างไรเล่าพระพุทธองค์ตรัสว่าจงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยและทรงชี้บอกว่าธรรมคือความไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือที่พึ่งหาใช่อย่างอื่นไม่ภิกษุทั้งหลายคนเขายึดมั่นอยู่ว่านั่นบุตรของเรานั่นทรัพย์ของเรา จึงต้องเดือดร้อนอยู่ร่ำไปตามความเป็นจริงแล้วตนของตนยังไม่มีบุตรและทรัพย์จะมีที่ไหนเล่าท่านผู้สแสวงสัจจะคนยิ่งมีความยึดถือมากก็ยิ่งมีความกลัวมากไม่มีอะไรจะกลัวเฉพาะหน้าก็กลัวอนาคตกลัวเสียจนหาความสุขความสงบให้แก่ชีวิตในปัจจุบันไม่ได้แม้บัณฑิตจะบอกทำพร่ำสอนอยู่ว่าจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเถิด อนาคตจะจัดตัวมันเองก็ตามเขาก็หารับฟังไม่หาว่าคนบอกเป็นคนเขาไม่รู้จักเตรียมการเพื่ออนาคตคนพวกนั้นพออนาคตที่เขาหวังไว้มาถึงข้าวจริงเขาก็คงหาความสงบสุขให้แก่ชีวิตไม่ได้อยู่นั่นเองเพราะมันตกมาเป็นปัจจุบันเสียแล้วเขาคงแบกก้อนหินแห่งชีวิตคือความหนักอกหนักใจวิ่งฝ่ากองไฟคือความทยานอยาก ไปสู่ภูเขาเห่งความว่างเปล่าเพราะมันไม่มีอะไรแต่เพราะเขาสำคัญมั่นหมายว่ามันมีจึงแบกต่อไปและต่อไปพร้อมกับร้องว่าร้อนหนักร้อนหนักอย่างนี้เรื่อยไปท่านผู้สแสวงสัจจะความจริงอันน่าพิศวงมีอยู่ว่าความสงบเยือกเย็นของดวงจิตเพราะความเป็นผู้ไม่ต้องการอะไรนั้น มีค่ายิ่งกว่าสมบัติบรมจักรแห่งกษัตราธิราชหรือมหาจากักรพรรดิผู้เล่าร้อนอยู่ด้วยความปรารถนาอันไม่มีที่สิ้นสุดมิฉะนั้นแล้วชไนเล่าพระบรมครูของพวกเราจึงทรงสละสมบัติบรมจักรเพื่อสแสวงหาความสงบเย็นให้แก่ดวงจิตเมื่อพระองค์ประสบความสําเร็จในทางนี้แล้วก็กลายเป็นที่พึ่งที่บูชาของโลกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ตัวอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์นี้ชี้ให้เห็นความจริงอีกประการหนึ่งว่าผู้นำโลกที่แท้จริงคือผู้นำทางจิตหรือวิญญาณหาใช่ผู้มีอำนาจราชศัก์แต่ประการใดไม่